คำว่ามหาราช มีความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน พุทธศักราช 2515 หมายถึง คำซึ่งมหาชนถวายเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดิน หรืออีกความหมายหนึ่งคือธงประจำพระองค์ การถวายพระราชมัญญามหาราชแด่พระมหากษัตริย์ของไทยในอดีตที่ผ่านมานั้น ไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่เป็นมติของมหาชนในสมัยต่อมา ที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงได้ถวายพระสมญานามต่อท้ายพระนามว่ามหาราช ที่แสดงถึงพระเกียรติคุณของพระองค์ และเป็นที่ยอมรับในการขานพระนามสืบมา การเริ่มการถวายพระราชมัญญามหาราชต่อท้ายพระนามมหากษัตริย์นั้น สันนิษฐานว่าเริ่มมีขึ้นในต้นรัตนโกสินทร์ ประมาณรัชกาลที่ 4 หรือ 5 เนื่องจากเป็นสมัยที่มีการศึกษาค้นคว้าประวัติศาสตร์ของชาติและบรรพบุรุษมากขึ้น ทำให้ประจักษ์ถึงวีรกรรมและอัจฉริยะของพระมหากษัตริย์ในสมัยนั้น จึงได้มีการยกย่องพระมหากษัตริย์บางพระองค์ที่ทรงมีเกียรติคุณเด่นกว่าพระองค์อื่นขึ้นเป็นมหาราช ได้แก่ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่อาณาจักรสุโขทัย ทรงขยายอาณาจักรให้กว้างขวาง ปกครองประชาราษฎร์ให้ได้รับความสุขยุติธรรม เสมือนพ่อปกครองลูก ส่งเสริมการค้าโดยเสรี ทรงริเริ่มประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้เองเมื่อปี พ.ศ. 1826 นับเป็นต้นกำเนิดอักษรไทยที่ใช้กันมาทุกวันนี้ และทรงรับเอาพระพุทธศาสนาจากลังกาเข้ามาเป็นศาสนาประจำชาติไทย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย ภายหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง ในรัชสมัยของพระองค์ ทรงทำการศึกสงครามและเอาชนะข้าศึกหลายครั้ง ครั้งที่สำคัญที่สุดคือ พ.ศ. 2135 พระมหาอุปราชของพม่าได้ยกทัพตีไทย พระองค์ทรงชนช้างทำยุทธหัตถี และทรงฟันมหาอุปราชสิ้นพระชนม์บนคอช้าง ตั้งแต่นั้นมาพม่าก็เกรงกลัวเลิกยกทัพรุกรานไทยอีก สมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงปรีชาสามารถในการปกครองประเทศ ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง ทรงติดต่อเจริญพระราชไมตรีกับนานาชาติประเทศ ทรงติดต่อกับการค้าต่างชาติ และเมื่อมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น ก็ทรงแก้ไขด้วยความเฉลียวฉลาด ทรงพระปรีชาในกวี มีวรรณคดีเกิดขึ้นหลายเล่ม นับเป็นยุคทองแห่งวรรณคดีไทย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรืออีกพระนามหนึ่งว่าพระเจ้ากรุงธนบุรี พระองค์ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย ภายหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เมื่อปี พ.ศ. 2310 และสร้างกรุงธนบุรีเป็นราชธานีใหม่ของประเทศไทย ทรงปราบปรามผู้ก่อตั้งชุมนุมต่างๆ จนราบคาบ และรวบรวมประเทศชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทรงกระทำสงครามจนได้รับชัยชนะ ขยายอาณาเขตประเทศออกไปอย่างกว้างขวาง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ผู้ทรงสร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีของไทย ทรงกระทำศึกสงครามกับพม่าหลายครั้ง ขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง ทรงสร้างปราสาทพระราชวัง ทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเวียงจันทน์ ทรงรื้อฟื้นสังฆรายาพระไตรปิฎก รวบรวมกฎตราสามดวง และโปรดให้แต่งตั้งบทละครต่างๆ ขึ้น แทนของเก่าที่ถูกพม่าทำลาย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช มหากษัตริย์ผู้ทรงปรีชาเป็นที่รักยิ่งของประชาชน ทรงนำประเทศชาติรอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจหลายครั้ง จนประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในเอเชียใต้ที่รอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้น ทรงปรับปรุงประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า ทันเทียมอารยประเทศ ทรงโปรดให้เลิกทาส ให้มีการรถไฟ การไปรษณีย์ การไฟฟ้า และการประปา ขึ้นเป็นครั้งแรกของประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเปรียบเสมือนพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย ทรงพระปรีชาสามารถในทุกแขนงวิชา ทรงรักและห่วงใยพสกนิกร และแก้ไขปัญหาต่างๆ ทรงริเริ่มจัดตั้งมูลนิธิต่างๆ ทรงค้นคว้า วิจัยการทำฝนเทียม ด้านการเกษตร การชลประทาน การสาธารณสุข และอื่นๆ อีกมากมาย ทรงส่งเสริมความรักและความสามัคคีในชาติ ทรงดูแลทุกข์สุขประชาชน ตลอดพระชนม์ชีพของพระองค์ ทรงเป็นมหากษัตริย์ซึ่งทรงงานหนักมากที่สุดของโลก